รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
และ
นี่
เรายังอยู่กับผู้ร่วมศึกของเราทั้ง12ราศีครับ
ยังอยู่ครบไหมคะ
เอ้าอยู่ครบสิครับ
ยังไม่มีใครเหนื่อยนะคะ
ไม่มีบางคนอาจจะแอบไปมีผัวแล้วก็กลับเข้ามา
คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจไปเมื่อไหร่ที่แรงของแขกรับเชิญเราตกนะคะเราจะมีอีกหนึ่งชุดสำรองไว้อีกห้องข้างๆพอมีใครล้มหมอนนอนเสือปุ๊บจะมีคนอื่นสไลด์เข้ามาแทนที่เลย
ครับผม มีเหรอ เสียบมาเลย
ถูกแล้วค่ะ
จะบ้าเหรออันนี้เขาแข็งแรงเขาแข็งแรงอยู่
อ่ะงั้นอยู่ครบอยู่ครบ
ครับผม
พบกับพวกเขาเลยค่ะกวนโสดไม่สนิท
ไม่สนิท
บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสายเพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอเพ้อบายบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งแค่ใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ แฟนผู้หญิงและผู้ดำใจต้องหากันมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้
พอแล้ว แพ้ลมแพ้ลม นี่เมื่อกี้เนี้ยต้องไปเต้นกับแพทนี่เขารออยู่เร็วๆ
ไปเล่นกันสองคนไป
ไปก่อนมา
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึก12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหแต่ละคนออกมาลีลาเหลือกินนะฮะ
ถามกันเลยดีกว่าใครในนี้ไม่มีแฟนบ้างไหนยกมือใครไม่มีแฟน
ไม่มีค่ะ
อันนี้ไม่มีแฟนแต่ผัว7 คนแล้ว
อ๋อมีเอานับเป็นวันใช่ไหมคะ
สโนไวท์ค่ะ
อ๋อเป็นสโนไวท์กับคนแค่ทั้งเจ็ดนะคะ
คน
แค่ข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแฟนเฉยๆ
ค่ะดิฉันมีปัญหากับผู้กำกับที่ตัดภาพอะค่ะ
ทำไมคะ
ชอบตัดคู่กันค่ะ แล้วมันก็เห็นเป็นยีนเด่นกับยีนด้อยค่ะ เอาคนที่เป็นภาระเพื่อนออกไปไกลๆน้อง
นี่คนเราพออายุเยอะแล้วเรื่องเยอะนะต้นหอมก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เขาเยอะทั้งตัวไงครับผม
ดูก็ยังไม่มีอะไร
ทุกอย่างเพียบพร้อมแต่รองเท้า
แล้วรองเท้าเองไม่ใส่
รองเท้าไม่ใช่ของมันเพราะว่าไม่พอดี
ให้เกียรติรองเท้าหน่อยเพราะเป็นรองเท้าดิฉันค่ะ
รองเท้าหนูไม่สวยนะคะ
เอาดีไซน์ค่ะ
แล้วเวลาเดินไปไง
ไม่
เอาไม่ต้องห่วงไม่ได้เดินนั่งประจำที่ เอาไป อ่ะมาจัดเลยเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้รักใครก็แห้ว
พี่ตู่ไม่ได้คิดเลยนะคะไม่ได้คิดเลยพอจิกปากกามาตอบว่าราศี พฤษภค่ะพี่แจ็ค
ไม่ต้องคิดเลยครับ
ทำไม
น้องเขาพูดอยู่ตลอดเวลาครับว่าเขาต้องการคำแนะนำนะฮะเขาเรื่องความรักเขาอกหักตลอดเวลา ครับผมมีแต่ความรักที่จะให้แต่ยังไม่มีใครจะ มารับรัก
ผมเป็นแจ็คเกิดมาเพื่ออกหักเกิดมาเพื่ออกหักครับผม
ครับผม
วันนี้ยังขี่จักรยานอยู่ไหม
โอ้ผมปั่นไม่ไหวแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
ยางแตกยางแตกยางแตกเลย
เฮ้ยนี่คือใบไม้เหรอ
เป็นใบไม้
อะไรเงี้ย
เป็นใบหญ้าที่เรากินอิ่มแล้วเราก็มาสตาร์ฟไว้
ยังดีไซเนอร์ใส่โดย
อันนี้เป็น young designer คือยังไม่ได้เป็นดีไซเนอร์
อยากทำเอามาแม่หอมแต่ว่าราศี พิจิกพี่เป๊กค่ะ
ตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วแต่โดย
กี่ปีแล้วบอก confirm นี้ confirm นี้กี่ปีแล้ว
5 ปียังไม่แต่งอีกอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นนิวต้องคิดแล้วนะเขาเป็นเสือผู้หญิงเขาพยายาม แบบลมเลียต้นหอมตลอดเวลานะคะหน้าข้างหลังหอมรู้นะคะ
ใช่พี่ต้นหอมครับเกลื่อนน้ำนมข้างหลังพี่สวยมาก
เกลื่อนน้ำนม
เกลื่อนน้ำนมโอ้ยดูพี่บอย
พี่บอยตอบว่าราศีพฤษภค่ะเป็นแจ็คค่ะ
ทำไมหรือ
โอ้ไม่ต้องถามเลยว่าทำไม ก็หน้าอย่างเขาก็ไม่น่าจะแบบ happy อ่ะ
อันนี้เราไม่ชอบเขาส่วนตัวหรือว่า
ตั้งแต่ไปออนเซ็นมาไง
ก็จากลักษณะฮะดูเหมือนแบบผิดหวังในความรักเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แจ็คค่ะพี่แจ็คตอบว่าราศี
พฤษภเอา
จริงพี่
ทำไมหรือ
ตัว งไม่ไว้ใจ
ชอบใครก็แบบมีแต่ไม่มีใครรักผมจริงอะพี่ไม่รู้เพราะอะไรผมก็แบบเต็มที่ความรักตลอดเลยอะ
เดี๋ยวนี้มีแหวนเพชรโอ้แหวนเพชรแหวนเพชร
แต่เวลาผมเจ้าชู้อย่างเงี้ย ผมก็จะแบบ
เฮ้ย เขาเขียนด้วย
แจ็ค
ว่าไงว่าไง
ของแท้เขียนด้วย
ว่า
แม่สาย
ของแท้ครับ
ของจริง
พอเราไม่มีความรักทุกอย่างเห็นไหมมันดูดีแม่ก็มีความสุข
อุ้ยแม่ตอนนี้น้ำหนักลงแล้วแม่ลงโลนึงให้บาทหนึ่งครับทองบาทเมื่อวานให้ไป5 บาท
เป็นลง5 โลเลยเหรอ
แม่เดินอย่างนี้เลย
พี่เป๊กครับพี่เป๊กตอบว่าราศี พฤษภพี่แจ๊คค่ะ
โถโถโถถึงจะอ้วนไอ้อวบไปหน่อยความหล่ออาจจะไม่มากแต่หนุ่มแจ็คก็มีเสน่ห์ที่ความฮาแล้วทำไมกันนะถึงได้แช่งอุ๊ยถ่ายว่าจะแห้วจะใช่เปล่าเดี๋ยวมาบอกกันช่วงหน้า